สวัสดีค่ะเพื่อนๆพามาชมนกกันค่ะเพื่อนๆนกตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆนกกำลัง บินมาหากินอาหารค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆนกแถวนี้เยอะมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะมาหากินที่บ่อน้ำทุกวันค่ะเพื่อนๆอันนี้คือนกกระยางค่ะเพื่อนๆนกกระยางนกกระยางขาวค่ะ ก็สวยงามมากเลยค่ะ มาเป็นฝูงๆเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ บินเต็มเลยค่ะเพื่อนๆบ่อน้ำล้างค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะสัตว์น้ำเยอะค่ะเพื่อนๆพวกกุ้งหอยปูปลาค่ะ เยอะมากค่ะ รวมทั้งจะพาไปดูอีกนกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือนก กาน้ำค่ะเพื่อนๆนกกาน้ำ เขาจะมาเกาะกิ่งอยู่ตรงนี้ทุกวันค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเกาะกิ่งอยู่ทุกวันเลยค่ะ เต็มกิ่งไม้ไปหมดเลยค่ะดำเต็มเลยค่ะ นกกาน้ำค่ะเพื่อนๆเขาก็มาหากินอาหารแถวนี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนเย็นเขาก็บินกลับรังเขาค่ะ แต่เขาจะมาปักหลักอยู่นี่ทุกวันค่ะเพื่อนๆ ปักหลักอยู่นี่ทุกวันเลยเห็นทุกวันค่ะ แล้วก็มาเกาะอยู่ตรงนี้ทุกวันค่ะกิ่งนี่ค่ะ เนี่ยค่ะบินไปแล้วค่ะบินไปแล้ว บินไปตัวหนึ่งเดี๋ยวมัน ก็จะบินไปตามกันค่ะเพื่อนๆเพราะว่า จะมีตัวหนึ่งส่งสัญญาณค่ะ จะมีตัวหนึ่งส่งสัญญาณ ว่า มีคนมาค่ะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะบินไปค่ะ นะคะเดี๋ยวเขาก็จะบินนะคะบินไปแล้วค่ะบินไปแล้ว มีอยู่2กลุ่มค่ะเพื่อนๆมี2กลุ่ม เดี๋ยวอีกกลุ่มหนึ่งยังไม่บินค่ะเพื่อนๆยังเกาะกิ่งอยู่แต่กลุ่มนี้บินไปแล้วค่ะนู่นน่ะ บินลงน้ำไปแล้ว ค่ะ เดี๋ยวอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะบินเหมือนกันค่ะ บินไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าคนมาเขาจะบินค่ะเพื่อนๆถ้าคนมาเขาจะบิน เขา กลัวภัยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนกเนาะ สำหรับ ชีวิตของนกค่ะเพื่อนๆเดินดูรอบๆค่ะเพื่อนๆเดินดูรอบๆเพราะว่านกเยอะค่ะเพื่อนๆนกเยอะ เขาก็บินไปบินมาอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆบินไปบินมา นกกาน้ำค่ะเพื่อนๆเยอะมากค่ะเพื่อนๆเยอะมาก เขาจะมาตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยค่ะเพื่อนๆถึงกลับค่ะ ก็ ชีวิตของนกค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมนกกันค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศธรรมชาติสวยงามค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ